ทำอะไรน้องอิน
ยิ้มให้เขาไง
แอะแอะออกก็ได้นะ
เรื่อยเลย
ยิ้มเลย ยิ้มแฉ่งเลย เนอะ
พอกับตาลูกขาวแบบนี้
ครับ ตาขาว
แล้วแล้วแบบนี้ตาทุกคน
<laughs> ฟังๆก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยเขาดูย้อนหลังกัน ได้ไม่ต้องนาน เนอะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
นะครับ
อืม
อ่ะโอเค นั่งให้เรียบร้อยเร็ว นั่งให้เรียบร้อย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
หลังจากที่
ครับกลับ
ะ
หายไปกันนาน
มา เออ <laughs> กลับมาพบกับ อิง
อืมฟ้า อิงอิง
and In Family กันก่อนเลยนะครับ นะ
ขอดูหายไป
หลังจากที่เลยนะหายไปกันนาน
หายไปกัน
ใช่
เนอะมีภารกิจนะครับ
นานค่ะ
ก็เราก็ต้องหยุดกันไปนี้ก่อนนิดนึง
เราต้องทบทวนการเรียนรู้เรื่อง
<laughs> ไม่เอานะครับ ก็ในคอนเทนต์ในสัปดาห์นี้นะครับ Ing and In Family นี่จะกลับมาเจอกันทุกวันศุกร์และก็วันเสาร์นะครับ เพราะ
ศุกร์เสาร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอะไรเอ่ยไกลแล้วพรุ่งนี้
วันพ่อแห่งชาติครับ
อ๋อไม่ใช่เอาพรุ่งนี้นี่วันอะไรอ่ะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะครับ
พรุ่งนี้วัน
วันเสาร์
พรุ่งนี้วันเสาร์อีก
เสาร์
ที่
สองวัน
สี่
ที่สี่
พรุ่งนี้เสาร์ที่สี่แล้วก็วันอาทิตย์ที่ห้าวันที่ห้าคือวันสำคัญอะไรเร็วใครตอบได้
วันพ่อค่ะ
วันพ่อแห่งชาติครับ
วันพ่อแห่งชาติเนอะเพราะวันพ่อแห่งชาตินี้เราต้องนึกถึงใครอ่ะ
อุ้ยอย่ากันตะโกน
ได้
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ
พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า
ที่เก้าเนอะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้วเอาพี่อิงฟ้าก่อนถามพ่อถามพี่อิงฟ้า พี่อิงฟ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย
อืม
ถ้าพ่อพูดถึงพระองค์เนี่ยลูกจะนึกถึงอะไรถึงพระองค์
พระองค์นึกถึงว่าพระองค์เคยช่วยป้องกันน้ำท่วมจาก จากหาดใหญ่ค่ะ
ป้องกันน้ำท่วมในเมืองหาดใหญ่รู้ได้ไงลูกเกิดไม่ทันน่ะมันน้ำท่วมไปหาดใหญ่ตอนนั้นปีสามสี่ปีสามสี่ปีสี่
หนูเกิดไม่ทันแต่พ่อเคยเล่าให้หนู
อ๋อ
ไม่ไม่ตอนตอนเด็กๆอะลูกยังนึกภาพได้อยู่ว่าตอนนั้นน้ำท่วม
แล้วครูให้ทำแบบ
เคยเห็นภาพ
เคยเห็น
<laughs> นึกภาพ
ครูให้ครูเคยทำ
ภาพลวงตา
ครูเคยให้ทำชิ้นงานตอนปหนึ่ง
ครับ เรื่องอะไรอะลูก
เรื่องจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันแบบ มีเกี่ยวกับ พระองค์เคย ช่วยเมืองหาดใหญ่จากการน้ำท่วม
พ่อครับพ่อครับ
อืม ครับใครที่เปิดดูอยู่ดูในเพจครับเขียนว่า Ing in Family
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะครับ Ing in Family
พ่อครับ
เนอะ
นะคะ
แล้วตอนนี้พระเจ้าอยู่หัวตอนเนี้ยพระเจ้าอยู่หัวอยู่นานที่เท่าไหร่แล้วครับ
อะไร พระเจ้าอยู่หัวอยู่นานที่อะไร
สิบ
รัชกาลหมายถึงรัชกาลที่อะไรรัชกาลที่สิบครับ
ราชการ ว่าแล
รัชกาลที่
้ว
เออ
สิบ
เนอะกลับมาที่พี่อิงฟ้าเอาให้จบเอาครูให้ทำใบงานแล้วอิงฟ้าก็ทำพอทำแล้วอิงฟ้ารู้สึกยังไง
ฉลาดมากเลย
แบบ
ปกติ
จะพูดยังไง
จะเป็นยังไงดีภูมิใจไหม
มาก
แบบ ภูมิใจที่ได้ทำชิ้นงานนั้นค่ะ เพื่อระลึกถึงพระองค์
อืม นึกถึงพระองค์แล้วน้องอินล่ะครับถ้าพูดถึงรัชกาลที่เก้าเนี่ยน้องอินนึกถึงอะไร
อื สร้างฝนให้ประเทศชาติครับ
สร้างฝน พระเจ้าอยู่หัวสร้างฝนลูกรู้ได้ไงอะครับ
ก็ตอนนั้นพี่เจบอก
พี่เจคือใคร
ครูครู
ครูประจำชั้นน้องอินอ๋อแล้วก็สร้างฝนที่น้องอินคิดว่าแล้วมันฝนมันสร้างทำได้ยังไงทั้งพี่อิงฟ้าเคยเรียนฝนมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
รู้ รู้รู้รู้
ใช่
อ่ะรู้ยกขึ้นอธิบายเลยว่ามาเกิดจากอะไร
รู้
พูดดังๆ
พระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มันมีเครื่องทำเราแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวก็บินไปให้สูงขึ้นแล้วก็ฝนตกลงมา
ก็คือบินเครื่องบินแล้วก็ทำให้ฝนตกลงมา
ใช่ เบื่อเบื่อไอเนี่ยไอเนี่ย
อืมอย่างนี้ถ้านะครับเพื่อนๆใครอยากติดตามมาในเพจประเทศไทยเรามีสิ่งดีๆที่อยากบอกกันนะครับผมเคยพูดให้รายละเอียดกับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับของการทำฝนเทียมอ่ะฟังพ่อนิดหนึ่งเร็วความรู้เผื่อใครถามโอ้พระเจ้าอยู่หัวทำฝนเทียมเป็นอะไรที่ดีมากเลย คือทำไมต้องทำฝนรู้ไหม
เพราะเพราะเพราะว่าถ้าไม่มีฝนนะเราจะอยู่ไม่ได้
โอ้ใช่เพราะว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนเราเรา
การดำเนิน
ถ้าเกิดน้ำ
ใช้
เราใช้อา
อาบใช้
ใช้ดื่ม
ดื่ม
ใช้กิน
ใช้ ใช้ซักผ้า
ซักผ้า
ใช้อาบน้ำ
นะครับ รดน้ำต้นไม้ไหม
รดน้ำต้นไม้ก็ได้
แล้วถ้าต้นไม้ไม่มีน้ำต้นไม้จะขึ้นได้ไหม
ตาย
มัน
ตาย
มันจะเหี่ยวตาย
เหี่ยวมีพืชเป็นผลเป็นผลให้เรากินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะนี่คือสิ่งสำคัญของการที่ต้องทำฝนเทียมนะครับคือเป็นแนวทางที่พระองค์ทำเพราะหลักในการทำคืออย่างนี้คุณอินฟังนะครับ เราใช้หลักการอย่างนี้มันจะมีสามขั้นตอนขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกของการทำฝนเทียมเนี่ยเขาเรียกว่า ก่อกวน ก่อกวนก่อนนะครับก่อกวนก็คือเราใส่สารเคมีเข้าไปคือโซเดียมคลอไรด์เนี่ยใส่สารเคมีเอาเครื่องบินโปรยสารเคมีบนท้องฟ้า สารโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันจะทำให้จับความชื้นไอ้น้ำบนท้องฟ้ามีความชื้น ลูกมีไอ้น้ำเพราะพอ โปรยสารเคมีปุ๊บน้ำมันจะมาจับพอมาจับก็ทำให้เกิดเมฆไงลูก พอทำให้เกิดเมฆปุ๊บขั้นตอนที่สองเลี้ยงให้อ้วน เลี้ยงให้อ้วนทำไงเติมแคลเซียมคลอไรด์เข้าไปอีกที่ความสูงระดับประมาณ หนึ่งหมื่น ฟุต
มันลูก
เพื่อ เออเพื่อให้เมฆมันใหญ่ขึ้นพอเมฆใหญ่ขึ้นก็มีน้ำมากขึ้นไหม
มันลูก แบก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 
พอมีน้ำมากขึ้นใช่ลูกพอมีน้ำมากขึ้นพอสุดท้ายก็โจมตี โจมตีคือเราจะใส่ยูเรียเข้าไปนะครับตรงนี้
แล้วก็โจมตีแบบจ้ำจ้ำจ้ำ
เออเอาเครื่องบินปล่อยสารเคมีเพื่อให้น้ำที่มันเมฆที่มันหนักเนี่ยกลายเป็นน้ำตกลงมาหลักการมีแค่นี้เอง
พ่อเดี๋ยวก่อน
ครับ
สารเคมีอ่ะมันมันมันไม่ดีไม่ใช่เหรอพ่อ
แต่อันนี้เป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดในน้ำพอมันละลายในน้ำไม่เป็นอันตรายครับก็คือเขาใช้โซเดียมคลอไรด์ ไม่อันตรายอันนี้แล้วก็เอาตกมาใช้ให้คนใช้มาเป็นน้ำให้ใช้ดื่มใช้กินนะลูกก็ประมาณนี้แหละ
พ่อส่งให้เสียงเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
ยามใจยามเช้าเพลงพระราชาในนิทาน
หวาน
เอาลองลองร้องมาฟังได้ไหมอ่ะลองโชว์หน่อยสักแป๊บ
พ่อ รักหน่วยใน
นะเดี๋ยวลองฟังเพลงดูนะครับ
ถ้าจะลองฟังเพลง
เขาบอก
ว่าราชา
ที่
อยู่ในนิทาน
จะใส่มงกุฎอันแสนแสนสวยงามแต่ว่าราชาของราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงแค่หมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกว่าราชา
แต่คนรับใช้
จะไปไหนก็แสนจะสุขสบาย
แต่ว่าราชาของฉัน
ทรงงานมากมาย
ลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอก
พระราชา
ตั้งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหลังบนยอดปราสาททราย
แต่ว่าราชาของฉัน
ให้เลย
เดินอยู่บนพื้นหญ้า
เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน
เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์
แต่
อย่างนั้น
ฉันรู้มันคือความจริง
เพราะว่าราชาของฉัน
คือเทวดาเดินดิน
ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ที่อย่างพอเพียง
เพียงแต่ความดี
ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย
แต่ จากฟ้า ว่าถึงเวลา
ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลง
ดังไปยังสวรรค์แต่พวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
จะทำแต่ความดี ที่พ่อเคยสอนมา
เพื่อให้พระราชาหลับสบาย
ไอ้ก่อนจะพัก
ไปอืม อืม ตัวนี้ลูกพ่อ
ดูในลูกอะลูก มันมี เราเคยอ่านนิทานเคยฟังนิทานพระราชาต้องอยู่สบายแต่พระราชาของเราสบายไหมลูก
ไม่สบาย
อ่ะร้องต่อเลย
เสียงเพลง
ร้องเลย
ยังสวรรค์
สบายเลย
พวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา จะทำแต่ความดี เรื่องที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชา หลับสบาย
ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์
ไม่ดังเลย
พวกเรานั้น
อ่ะมี
คิดถึงองค์พระราชา
ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชา
หลับ
สบาย
จบเอวังเรื่องปักราชนี
ไม่ใช่ ให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
พ่อพ่อพ่อสต็อปก่อนลูกอยากอ่านคำนี้
พระราชาในหัวใจ
ไหน อ่ะมาอ่านให้พ่อฟังหน่อย
ปะราชา
ในหัวใจ
โอเคไม่ต้องแล้วพ่อจะอ่านเนี่ย
เนอะ
เบา
พ่อขออีกเพลงได้ไหม
เพลงอะไรอีก
พอแล้ว
ใช้มัน
ก็ ไม่ได้เตรียมอะไรนะแต่ว่าในเพลงที่ออกมาเหมือนกับเมื่อเช้าพ่อฟังครูพี่เจียวว่าถ้าเราเกิดทันในยุคที่พระองค์ท่านนะครับ ทำอะไรให้กับประเทศชาติมากมายให้ประเทศไทยเราอยู่สุขสบายฟังกี่ทีน้ำตามันก็จะคลอหรือบางคนก็น้ำตาจะไหลออกมา
แล้วทำไมไม่ดูให้มันไหลๆไปเลยอ่ะ
เอ่อ ดูอันเดียวก็ซึ้งครับแต่ถ้าพูดให้พูดถึงสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวเราทำมันมากมายเกินเราคงพูดไม่หมดนะลุงเนาะเดี๋ยวน้องอินก็เห็นแล้วเนาะอิงฟ้าเห็นแล้วเนาะ
แล้ว
นะครับเนาะตอนแรกว่าจะให้มาอ่านอีกกันแหละนะครับนะยังยังยังดำเนินการต่ออยู่แล้วนะครับในหนังสือเรื่องนี้เนาะเก้าสิบเก้าเรื่องที่ยิ่งใหญ่
ได้
นะครับแต่ว่ามันก็จะสัปดาห์ก่อนนี้ก็จะเป็นลอยกระทงซะใช่ไหม
ใช่
มีลอยกระทงนะมีลอยกระทงมี เหตุมีงานที่บ้านอยู่นะครับก็พอจะมาสัปดาห์นี้ก็โอเคเป็นสิ่งที่สำคัญเป้าหมายจุดประสงค์ของ อีกอินแฟมิลี่นะครับก็คือผมต้องการจะสอนลูกแหละนะครับให้ให้รู้ให้รักในสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทำนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยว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 ก่อนครับ ตอนนั้นอะตอนที่พี่เจียเปิดเพลงให้
อะไร
มีเพื่อนคนหนึ่งขี้โมบอกว่า แม่โอโซนอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
อ๋อก็ก็เขาก็ไม่ได้โม้ลูกนะครับเขาก็บอกให้ฟังว่าเขาร่วมนะครับเขาร่วมในเหตุการณ์ด้วยจริงๆกันแหละนะโอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อนะครับในอิงฟ้าอินอินแต่วันนี้หวังว่าทุกคนคงจะได้รับฟังเสียงเพลงของน้องจากน้องอินและอิงฟ้านะครับเพลงพระราชาในนิทานนะครับนะโอเคเดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้
นอนง่วงแล้ว เลย ง่วงแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว